แฟนไปกับผู้หญิงอื่นนะครับรู้แต่พยายามทำตัวนิ่งๆไม่โวยวายนอนร้องไห้ทุกวันต้องทำยังไงต้องทำให้ตัวเองเป็นนายของสถานการณ์ครับอย่าทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อครับนะรู้ว่าเขาพาคนอื่นไปน้องให้กระซิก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 นะกระซิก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 เข้ามาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ประเด็นคืออะไร เวลาคุณร้องไห้เนี่ยคุณคุณกำลังบอกตัวเองว่าคุณถูกกระทำ ครูมีสองทางให้คุณเลือกหนึ่งตัดเขาออกไปสองเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาเดี๋ยวนี้ครับ คุณร้องไห้แล้วกลับมาเรื่องนี้ครับนะ คุณร้องไห้แล้วเกิดอะไร คุณก็ร้องไห้อยู่ในเขาวงกตนะครับคุณไม่รู้จะออกยังไงนอนร้องไห้อย่างเดียวเลย วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือคือการร้องไห้ ในขณะที่เขามีความสุข แทนที่คุณหัวเราะแล้วทำให้อีกฝั่งเกิดความทุกข์คุณว่าอันไหนดีกว่า คุณก็เลือกได้นะครับนะคุณจะจัดการยังไงกับปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่นอนร้องไห้เสียอกเสียใจต่างๆลูกศิษย์ครูคมไม่มีครับนะมานอนร้องไห้มาซึมเศร้าเสียใจต่างๆเราเลือกได้หมดเลยครับในชีวิตเราคุณจะจัดการปัญหายังไงก็ได้ครับ ขอแค่คุณต้องเรียนรู้เทคนิคการแก้ปัญหาเหล่านี้เท่านั้นเองครับ การที่คนวงเวียนวนเวียนอยู่ในเขาวงกตไม่ใช่ว่าคุณออกไม่ได้นะครับคุณแค่รู้ว่าคุณต้องเดินไปทางไหนคุณต้องจัดการยังไงครับ แค่นั้นเองครับนะ การเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยครับ อยู่ในสั่งจิตผู้อื่นแต่มันต้องดูว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันแย่หรือเปล่าคือคุยกันไม่ดีไม่โอเคแล้วเนี่ยครับอันนี้จะต้องใช้สั่งรักก่อนแล้วตอบด้วยสั่งจิตผู้อื่นแต่ถ้ายังมีการพูดคุยกันดีแล้วคุณแซงเป็นไม่รู้ว่าเขาคุยกับคนโน้นคนนี้ยังไงก็ตามแต่ อันนี้ครับต้องใช้สั่งจิตผู้อื่น นะ